ของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
ระบบเกษตรกรรมและอาหารถือเป็นรากฐานของระบบชีวิตของคน ชุมชนและสังคม การสร้างความมั่นคงและยั่งยืนด้านอาหาร ต้องมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาสุขภาพร่างกาย จิตใจ และปัญญาของมนุษย์ สร้างความเท่าเทียมกันทางสังคม และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญในยุคที่สังคมไทยและโลกกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาวิกฤตในหลาย ๆ ด้านพร้อม ๆ กัน แต่หากประชากรในประเทศมีความมั่นคง และสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน ในเรื่องอาหารเป็นพื้นฐานแล้ว ปัญหาวิกฤตด้านอื่น ๆ ก็จะทุเลาลง หรือได้รับการแก้ไขป้องกันไปด้วย แต่การจะสร้างความมั่นคงและยั่งยืนด้านอาหารได้นั้นจำเป็นต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์ด้านความคิด สู่แนวคิดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเริ่มต้นที่การทำการเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน เกษตรอินทรีย์เป็นเทคนิควิธีการและเทคโนโลยีที่มีการวิจัย ทดลองและพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นเกษตรกรรมแบบยั่งยืนมาแล้วในหลายประเทศ และในวันนี้ขอเชิญพบกับกิจกรรม งานมหกรรมเกษตรอินทรีย์ สู่วิถีความยั่งยืนได้แล้วครับผม
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับงานมหกรรมเกษตรอินทรีย์สู่วิถีความยั่งยืนที่กรมส่งเสริมการเกษตรจัดขึ้นครั้งนี้นะคะ กิจกรรมภายในงานจะมีอะไรบ้าง และที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรจะได้รับประโยชน์อะไรจากงานนี้นะคะ วันนี้เรามาพูดคุยกันนะคะ ได้รับเกียรติอย่างดียิ่งค่ะ จากท่านผู้อำนวยการสำนักพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตรผอ.วิทยาทิพนันท์ให้เกียรติมาร่วมคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะผอ.
ครับสวัสดีครับผม
คะ ก่อนจะไปถึงกิจกรรมภายในงานอยากรบกวนให้ท่านผอ.อธิบายถึงความหมายของคำว่าเกษตรอินทรีย์สู่วิถีความยั่งยืนก่อนค่ะว่ามีความหมายแล้วก็สื่อถึงอะไรอะ
เรื่องเกษตรอินทรีย์นี้จริงๆก็เป็นเรื่องระบบและรูปแบบการผลิตนะครับเพื่อในเรื่องของสินค้าเกษตรนะครับเพื่อต้องการเน้นในเรื่องของคุณภาพเป็นเกษตรอินทรีย์เพราะฉะนั้นสินค้าที่ออกไปทั้งบริโภคอุปโภคได้หมดเลยเพราะฉะนั้นรูปแบบการผลิตนี้จึงมี
ค่ะ ค่ะ
ความหมายที่สำคัญที่สุดคือ1ไม่ใช้สารเคมีนะครับสารเคมีพวกสารสังเคราะห์นี่เราไม่อนุญาตให้ใช้อันที่2พันธุ์พืชหรือพันธุ์สัตว์ก็แล้วแต่นะครับถ้ามีการตัดต่อพันธุกรรม
ค่ะ
GMO ที่เราเรียกนะอันนี้เราก็ห้ามใช้
ค่ะ
ตัวเกษตรอินทรีย์เองระบบนั้นก็ยังมีความสัมพันธ์กับระบบนิเวศวิทยาด้วยในพื้นที่ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมจะต้องให้สอดคล้องเพราะฉะนั้นเกษตรอินทรีย์จึงมีความหมายว่าระบบการผลิตที่ไม่ใช่สารเคมีสังเคราะห์ไม่ตัดต่อพันธุกรรม
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มีวิธีการผลิตสอดคล้องกับทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมพูดง่ายว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้นำไปสู่ความยั่งยืนได้ไงนะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะ
เกษตรอินทรีย์นี้ไม่มีสิ่งแปลกปลอมจากภายนอกพยายามหมุนเวียนจากทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นดินหรือในสภาพภูมิอากาศหรือสิ่งแวดล้อมก็จะหมุนเวียนเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ใช้ทรัพยากรนี้ได้นานพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่เอาปัจจัยภายนอกเข้ามาทำลายทรัพยากรเพราะฉะนั้นมันจะมีการหมุนเวียนของทรัพยากรใช้ในฟาร์มมันก็จะมีวิธีที่ ยั่งยืนนะครับ
ค่ะ แล้วที่มาของโครงการที่เราจัดงานมหกรรมนี้ขึ้นมาล่ะคะเรามีจุดประสงค์หรือว่าเริ่มต้นมายังไง
ก็ที่มาก็เป็นที่ทราบอยู่นะว่าประเทศไทยเราเองก็เป็นแหล่งผลิตอาหารนะฮะที่สำคัญโดยเฉพาะทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเรียกว่าหม้อข้าวใบใหญ่ก็ได้ของโลกอยู่ที่นี่
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็จากการที่เราทำการผลิตสินค้าเหล่านี้ส่งออกไปปรากฏว่าความต้องการค่อนข้างสูงในทางยุโรปนะครับหรือต่างประเทศอเมริกาหรือแถบจีนญี่ปุ่นหรือประเทศที่มีกำลังพัฒนา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นสินค้าเหล่านี้มันเป็นสินค้าที่ไม่ทำลายทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
แต่ละประเทศก็ต้องการสองยังช่วยในเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ประเทศไทยเองก็ประกาศว่าเราจะเป็นครัวโลกจำได้ไหมฮะ
อือฮึเป็นครัวอาหารของโลก
ครัวอาหารโลกในปี 2517 เป็นต้นมาเพราะฉะนั้นเราก็รณรงค์กันใหญ่
ค่ะ
แต่ว่าในที่สุดแล้วเราอยากย่างก้าวไปสู่เกษตรอินทรีย์ซึ่งมันบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่ทำลายทรัพยากรไม่มีสารเคมี สุขภาพก็ดี
ภายในงานเนี่ยเราจะมีกิจกรรมหรือมีความรู้อะไรให้พี่น้องเกษตรกรรวมไปถึงประชาชนทั่วไปบ้างคะผอ.
สำหรับงานนี้เราถือเป็นงานมหกรรมชื่อก็บอกว่าใหญ่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้เราจะต้องให้ความรู้เกษตรกรผู้บริโภคและประชาชนทั่วไปส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่สองเราอยากให้เข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้าถ้าพูดแล้วอาจจะไม่เชื่อต้องมาเองต้องมาดูสินค้าเพราะฉะนั้นงานนี้ก็จะมีสัมมนาทางวิชาการนะครับเสวนาเรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับสำหรับในเรื่องกิจกรรมภาคสนามข้างล่างที่ใต้บริเวณกรมส่งเสริมเกษตรจะมีนิทรรศการ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็แบ่งเป็น 2-3 ประเด็นประเด็นที่1ก็คือด้านวิชาการอีกแล้ว
อือฮึ
ก็จะให้เห็นภาพถึงวิชาการเรื่องเทคนิคกระบวนการผลิตมาตรฐานของสินค้าเกษตรว่าทำยังไงนะครับ
ค่ะโอ้
นอกจากนี้แล้วมาเที่ยวชมงานก็มาเรียนรู้เทคนิคมาเรียนรู้การตลาดอาจจะมีการเจรจาธุรกิจกันในงานก็ได้ใช่ไหมว่า
ค่ะ โอ้ระหว่างเกษตรกรกับผู้ประกอบการอือฮึ
ผู้ประกอบการนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดขึ้นมาว่าให้มีการแลกเปลี่ยนพบปะกันนะครับ
ค่ะ ค่ะความคาดหวังของกรมส่งเสริมการเกษตรในการจัดงานมหกรรมครั้งนี้เราตั้งเป้าหรือว่าคาดหวังไว้มากน้อยแค่
ครับในสิ่งที่เราคาดหวังไว้อันที่หนึ่งเนี่ยเราต้องการให้ประชาชนทั่วไป
ค่ะ
และผู้เกี่ยวข้องได้รับรู้เรื่อง เกษตรอินทรีย์นะว่าประเทศไทยสามารถผลิตได้สินค้าชนิดนี้แล้วการผลิตก็ไม่ยากต้องการให้รู้ถึงกระบวนการผลิตและมาตรฐานส่วนหนึ่งส่วนที่สองที่ผมนำเรียนแล้วว่าต้องการให้เกษตรกรและประชาชนทั่วไปได้มาเลือกซื้อสินค้าได้เห็นกับตาว่าสินค้าการเกษตรอินทรีย์มีรูปร่างหน้าตายังไงการ
ค่ะ ค่ะ
packing หีบห่อเป็นยังไงการซื้อขายยังไงนอกจากนี้แล้วผู้ประกอบการหรือบริษัทหรือผู้ต้องการจะมีเจรจากับกลุ่มผู้ผลิตที่มาโดยตรงนี้ก็สามารถจะทำการค้าได้
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าราคาก็เป็นธรรมนะครับ แล้วก็มีแค่2วันเองนะครับคือวันที่ 7 ถึง
พฤหัส
8 กรกฎาคมนี้ครับผมครับ
ค่ะถือว่างานนี้นะคะคุณผู้ชมเองที่จะเข้ามาร่วมงานรวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะจะได้องค์ความรู้ทุกอย่างเรื่องของความรู้เกษตรอินทรีย์เรื่องของสินค้าที่มีคุณภาพสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่จะราคายุติธรรมติดไม้ติดมือกลับบ้านแล้วก็มีเรื่องของความบันเทิงด้วยนะคะย้ำอีกครั้งนะคะ 7-8 กรกฎาคมนี้นะคะที่กรมส่งเสริมการเกษตรอยู่ตรงใกล้ๆมหาวิทยาลัยเกษตรตรงนี้เองนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านผอ.มากๆที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวกลับมาติดตามเกษตรสร้างคนค่ะ
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
ทำอย่างไรคุณจึงจะเป็นผู้พิทักษ์ไร่มันสำปะหลังไม่ให้มีเพลี้ยแป้ง ข้อ 1 เพลี้ยแป้งกำลังทำลายไร่มันสำปะหลังคุณต้องทำอย่างไร ต้องเด็ดยอดบริเวณที่เพลี้ยแป้งกินนำไปใส่ถุงดำปล่อยแมลงช้างปีกใสและแตนเบียนไปจัดการเพลี้ยแป้ง ต้องอย่างนี้สิครับ ข้อ 2 ในกรณีที่เริ่มปลูกใหม่ควรป้องกันเพลี้ยแป้งเข้าทำลายอย่างไร แช่ท่อนพันธุ์ด้วยสารเคมีตามคำแนะนำก่อนปลูก ต้องอย่างนี้สิครับ ข้อ 3 แช่แล้วปลูกแล้วจะไม่ให้เกิดเพลี้ยแป้งอีกควรทำอย่างไร สำรวจตรวจสอบแปลงอย่างสม่ำเสมอ ต้องอย่างนี้สิครับพี่น้องเกษตรกรไทยต้องใส่ใจเฝ้าระวังและร่วมแรงร่วมใจในการพิทักษ์ไร่มันสำปะหลังของเราไม่ให้มีเพลี้ยแป้งทำพร้อมกันสำเร็จพร้อมกันทั้งประเทศ สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการกำจัดเพลี้ยแป้งเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านหรือศูนย์ปฏิบัติการควบคุมเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังกรมส่งเสริมการเกษตรโทร 02 955 1514
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
สวัสดีครับคุณผู้ชม นับตั้งแต่พี่ณรงค์ได้ฟังพระราชดำรัสจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง และการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งเป็นทฤษฎีแห่งการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และการบริหารงานในการทำการเกษตร พี่ณรงค์ก็ทราบทันทีเลยล่ะครับว่า นี่ละคือหนทางในการแก้ไขปัญหาการเกษตร ให้แก่พี่น้องเกษตรกรชาวหนองหญ้าปล้อง
สำหรับการทำแปลงเกษตรผสมผสานนะครับ ก็เป็นการ ปลูกพืชหลายๆชนิดในพื้นที่แปลงเดียวกัน อาจจะมีพื้นที่ไม่มากนะครับ อาจจะมีพื้นที่แค่ประมาณไร่2ไร่ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ข้อสำคัญก็คือต้องมีแหล่งน้ำมีแหล่งน้ำแล้วก็มีการปลูกพืชหลายๆอย่าง ซึ่งเกื้อกูลกันสลับกันในพื้นที่แปลงเดียวกันนะครับ อาจจะเป็นพืชผัก อาจจะเป็นไม้ผล อะไรพวกนี้หลายๆอย่างในแปลงเดียวกัน ซึ่งก็จะทำให้มีรายได้ต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปดูในแปลงนี้เลยนะครับ
นี่แหละครับ แนวคิดของคนเกษตรของเรา ซึ่งการทำเกษตรแบบผสมผสาน จะนำไปสู่การเกษตรอย่างยั่งยืนได้อย่างแน่นอน แต่ต้องมีการวางรูปแบบและดำเนินการอย่างเหมาะสมด้วยนะครับ ซึ่งพี่ณรงค์ก็ได้ให้ความรู้ในด้านนี้กับเกษตรกรอย่างเต็มที่ครับ
ครับ
อ๋อสวัสดีครับโอ้มาแล้วครับ
เป็นไงวันนี้ตัดเยอะไหม
วันนี้ตัดเยอะครับวันนี้ตัดประมาณเกือบ100 โลแล้วครับประมาณ 80แท้จะได้ก็ตัดจนเย็นเลย
เกือบ 100 โล จนถึงตอนเย็นแล้วแต่ได้
ถึงเย็นแล้วจะได้ประมาณ100 โล
ตอนนี้ เมื่อกี้ เห็นวางอยู่ทางด้านนู้น
ก็ได้ประมาณ
50 โล
50 โลได้แล้ว
ตรงนี้มีการสำรวจโรคแมลงอะไรบ้างไหม
ก็ ดูครับดูเกือบทุกวันแล้วก็เพราะว่าจะมาเก็บไอ้ผัก ใบแมงลักโหระพาเนี่ยจะดูครับผมเพราะว่า
อ๋อหลังจากเก็บผักใบนู่นเราก็จะมาสำรวจพวกนี้ด้วย
จะดูเพราะว่าถ้ามีหนอนมันก็จะลูกมันจะเน่านะครับแบบเช่นลูกนี้นะครับเนี่ยจะลูกนี้จะเน่านี่ก็จะปิดทิ้ง
และผลสำเร็จจากการนำแนวคิดหลักการทำการเกษตรผสมผสานแก่พี่น้องเกษตรกรก็ประสบผลสำเร็จทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวหนองหญ้าปล้อง สามารถทำการเกษตรได้อย่างยั่งยืนและพอเพียงครับ
ครับผมในฐานะที่เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประจำตำบลนี้นะครับก็มีความมุ่งมั่นที่จะ ส่งเสริมแล้วก็ ถ่ายทอดความรู้ ไปสู่เกษตรกรเพื่อ ให้เกษตรกรได้มีความอยู่ดีกินดีและมีอาชีพ สามารถที่จะน้อมนำแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปให้ชาวบ้านได้ทดลองได้ปฏิบัติ เพื่อที่จะเป็นแนวทางหนึ่งในการดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ
และนี่คือคนเกษตรของเราในวันนี้ที่ดำเนินงานตามรอยเท้าพ่อ ด้วยมุ่งหวังให้พี่น้องเกษตรกรอยู่ดีกินดี มีความสุข สามารถใช้ชีวิตได้อย่างพอเพียง และได้ทำการเกษตรแบบยั่งยืนครับผม